แบบนี้รถทัวร์จะมาจอดเพียบหรือเปล่าครับโอ้โห เพียร์ส มอร์แกนพิธีกรคนดังเนี่ยหิวแสงหรือเปล่าครับแอบแซะลิโอเนลเมสซี่หลังตัดสินใจไปอินเตอร์ไมอามี่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โหข่าวนี้จะไม่เพียร์ส มอร์แกนออกมาทวิตเลยนะครับโดยบอกว่าอยากให้บรรดาสื่อนำไปเทียบกับที่เคยเขียนถึงโรนัลโดบ้างสมัยที่ตอนที่เขาย้ายไปอัลนาเซอร์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางเพียร์ส มอร์แกนครับทวิตบอกว่าเอาละเอาละเมสซี่ออกจากฟุตบอลระดับสูงตอนอายุสามสิบห้าปีก่อนหน้าโรนัลโดสามปีเดาเอาว่าตอนนี้เราจะได้อ่านได้ยินการจิกแซะล้อเลียนจากกูรูผู้สื่อข่าวกีฬาเหมือนที่พวกเขาเคยเขียนพูดหรือว่าอะไรเกี่ยวกับโรนัลโดหรือเปล่าปลอเราจะไม่ได้อ่านได้ยินอะไรแบบนั้นหรอก <laughs> แล้วทวิตนี้ครับจะไม่ทัวร์มาลงเพียบเลยครับโดยมีคนหนึงบอกว่าอีกสองสัปดาห์เมสซี่จะอายุสามสิบหกปีและเขาได้แชมป์ทุกอย่างมามากแล้วเขาคือแชมป์โลก อีกคนก็บอกว่าไม่หรอกเพราะเขาคือคนที่เก่งที่สุดตลอดกาล อีกคนก็บอกว่าอย่าลืมว่าเขาได้แชมป์โลกตอนอายุน้อยกว่าสามปีเช่นเดียวกัน อีกคนก็บอกว่าไม่นะเราจะไม่ได้ยินเพราะเมสซี่คือ God โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เพียร์ส มอร์แกนได้ทวิตถึงลิโอเนลเมสซี่แบบเหน็บแนมเลยนะครับบอกว่าทีโรนัลโดย้ายไปอัลนาเซอร์เนี่ยโอ้โหเขียนข่าวกันอย่างนั้นอย่างนี้มีกูรูวิจารณ์เพียบพอเป็นลิโอเนลเมสซี่จะได้เห็นข่าวแบบนั้นหรือเปล่านะจะเงียบไปหรือเปล่าอือหือต้องมาตามนะว่าจะเป็นยังไงครับผม